บริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอฟฟี่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้จับมือร่วมกับบริษัทแฟนซีเวิลด์จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของกลุ่มผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้าทางด้านอาหารเสริม และเครื่องดื่มเกลือแร่ ที่ทุกคนรู้จักกันในนามภายใต้แบรนด์ Royal D ที่มีการผลิตและมีประสบการณ์มามากกว่า สี่สิบ ปี และยังได้รับมาตรฐานสากลระดับโลก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ ยู เอส เอฟ ดี เอ และ ฮาลาล ซึ่งทั้งสองบริษัทได้ร่วมกันคิดค้นสูตรกาแฟที่มีคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ในรูปแบบของระบบ Freeze Dry จึงเป็นที่มาของความอร่อย ราคาย่อมเยา เข้าถึงง่าย และได้คุณภาพ
ผมต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท แฟรนซิเวอร์นะครับโดยท่านประธานพงศธรนะครับท่านเป็นบุคคลที่สุดยอดมากแล้วก็ได้จับมือร่วมผมและได้มองเห็นถึงวิสัยทัศน์ของ ยี่สิบสี่ และได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากบอกก่อนว่าโรงงานเราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานมากและเป็นโรงงานที่ผลิตได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วท่านเองก็เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับการผลิตของกาแฟของเราก็ผลิตขั้นตอนที่สูงสุดก็คือในขั้นตอนของ Freeze Dry นะครับเรามีโรงงานผลิตเองเรามีทุกอย่างพร้อมนะครับดังนั้นสิ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าความสำเร็จหรือการเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันขาดการสนับสนุนนะครับท่านสนับสนุน ยี่สิบสี่ เป็นอย่างมากแล้วก็ให้ความสำคัญถึงธุรกิจกาแฟเพราะเนื่องจากว่าเราได้มองเห็นอนาคตร่วมกันว่าวันหนึ่งตู้กาแฟนะครับธุรกิจกาแฟจะต้องเติบโตไปทั่วประเทศและจะต้องขยายไปอีกหลายๆประเทศผมเชื่อแน่ว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีในวันนี้เราก็จะได้พบโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนต้องขอขอบคุณโรงงานจริงๆนะครับเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนผมสำเร็จมาในวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ partner ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้การสนับสนุนอย่างยิ่งใหญ่จริงๆเราต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เรามีสต็อกเรามีการผลิตอย่างมากมายนะครับนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัทและผมเชื่อว่าเราจะจับมือร่วมกันนะครับแล้วก็เติบโตไปอีกมากมายนะครับแล้วก็เราจะผลิตภายใต้สินค้าที่มีคุณภาพทุกคนก็จะได้ดื่มของดีราคาไม่แพงนะครับภายใต้แบรนด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee